สวัสดีค่ะสวัสดีสมาชิกกลุ่ม วี ไอ พี ทุกท่านทุกกลุ่มนะคะสวัสดียามเช้าเช้าวันพฤหัสบดีที่ สิบสาม มีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับการวางแผนการเทรดทองคำค่ะสำหรับกราฟทองใน Time Frame Day วันนี้จบเป็นแท่งเขียวนะคะแท่งนี้บอกว่ามีแรงขึ้นต่อเนื่องค่ะเทรดเดอร์นะคะเนื่องจากกราฟเมื่อวานค่ะเป็นแท่งที่มีแรง buy นะคะแล้วก็แพมได้เลือกเทรดหน้า buy และเช้านี้ค่ะกราฟมาถึง area ราคา สองเก้าสามแปด สองเก้าสามเก้า นะคะวันนี้นะต้องบอกว่ากราฟนั้นมีโอกาสราคาขึ้นต่อนะถือว่ากราฟยังเลือกเทรนขาขึ้นค่ะเทรดเดอร์ในส่วนของ day จะเห็นได้ว่าเหมือนกราฟนะกำลังเลือกทางแล้วก็แบบมองว่ากราฟมีโอกาสที่จะไปที่ high เดิมหรอคะ นั่นก็คือราคา สองเก้าห้าห้า แต่ทั้งหมดระหว่างทางอาจจะมีย่อนะนะในส่วนของเทคนิควิธีการลูกศิษย์แพมวันนี้ต้องบอกว่าคุณอาจจะต้องใช้เทคนิค เอ็ม ห้า เข้ามาแล้วบวกกับทุกๆ time frame นะคะนั่นคือคอร์ส private trade ทองทุก time frame นั่นเองค่ะเพื่อที่จะให้เรารู้ถึงวิธีการหรือว่าจุดเข้านั่นเองค่ะไปดูในส่วนของ time frame เอช สี่ ค่ะ time frame เอช สี่ ก็แพมบอก วี ไอ พี เมื่อวานว่านี่นะกราฟทองใน เอช สี่ ค่ะเป็นรูปแบบการกลับตัวฝั่งขาขึ้นและไหล่ด้านขวาค่ะมีการยกขึ้นแบบนี้แสดงว่ากราฟนั้นมีโอกาสที่จะไปที่ high เดิมค่ะ ซึ่งราคาโซนนี้อาจจะมีการย่อเล็กน้อยนะคะเนื่องจากเป็น high เดิมนะตรงนี้ค่ะอาจจะมีการย่อแล้วสุดท้ายก็ค่อยดันราคาขึ้นต่อส่วนวันนี้จะย่อที่ไหนยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของ time frame เอช หนึ่ง ค่ะ time frame เอช หนึ่ง นะคะตอนแปดโมงน่าจะจบได้แดงค่ะก็แพมมองว่ากราฟวันนี้นะถ้าไม่ต่ำกว่านี้ก็มีโอกาสราคาขึ้นต่อเนื่องอาจจะมีการโยกนะคะสลับนะคะ sideway ใน time frame เอ็ม ห้า หรือ เอ็ม สิบห้า แล้วสุดท้ายนะคะลงไม่ได้ก็ดันราคาขึ้นต่อเมื่อวานต้องบอกว่ากราฟทองแจกตังค์มากเลยค่ะเทรดเดอร์แจกตังค์หลายรอบมากๆเลยมีการ sideway ใน เอ็ม ห้า และ เอ็ม สิบห้า และก็ในส่วนของตอนเย็นนะคะมาแตะถึง area ในส่วนของแนวรับ เอ็ม สิบห้า และ เอ็ม สามสิบ แล้วดันราคาขึ้นต่อเนื่องค่ะต้องบอกว่าสวยมากๆเลยในส่วนของแผนการเทรดวันนี้เราเลือกเทรดหน้า buy นะคะนี่คือโซนแนวรับแต่ทั้งหมดไม่แน่ใจว่าจะถึงรับไหนยังไงนะอย่างเช่นเมื่อวานก็ลงไปถึงรับล่างแล้วสุดท้ายก็ดันราคาขึ้นมา pattern วันนี้นะคะถ้าใน time frame เล็กนะใครที่มีหนังสือเล่มสีม่วงก็สามารถนะคะเอาขึ้นมาได้นี่เลยค่ะเทรดเดอร์นะคะในจังหวะเมื่อวานที่โค้ชแพมนะคะบอก วี ไอ พี ว่าเนี่ยค่ะรูปแบบของกราฟนั้นเป็นส่วนขาขึ้นสำหรับ วี ไอ พี ที่เรียนคลาสกับโค้ชแพมค่ะโค้ชแพมจะมีการวิเคราะห์นะวางแผนการเทรดให้ตั้งแต่เช้านั่นก็คือคลิปนี้คลิปที่หนึ่งและก็จะมีคลิปพิเศษสำหรับ วี ไอ พี ที่ให้ความรู้ในเรื่องของเทคนิคเข้ามาในทุกๆวันสำหรับใครที่ลงคอร์สค่ะจะได้ทุกวันตลอดระยะเวลาหนึ่งปีมันจะเป็นคอร์สพื้นฐานคอร์สทองห้านาทีเรียนออนไลน์คอร์สทองห้านาทีเรียนเจอตัวตอนนี้คอร์สที่เปิดจะมีอยู่สามคอร์สนี้นะคะ private course ไม่ยังไม่มีนะมีหนึ่งพื้นฐานแบบเรียนออนไลน์ผ่าน Zoom สอง นะคะเป็นทองห้านาทีเรียนออนไลน์นะสามเป็นทองห้านาทีแบบเรียนเจอตัวคอร์สปัจจุบันตอนนี้มีอยู่สามคอร์สคอร์สทองห้านาทีแบบเรียนเจอตัวที่จังหวัดขอนแก่นสอนวันที่สิบเอ็ด สิบสองพฤษภานี้นะสำหรับใครที่มีความรู้อยู่แล้วต้องการความแม่นยำต้องการทำเงินในตลาดนี้ได้มากโค้ชแพมแนะนำว่ามาเอาความรู้วิชาแบบแม่นยำและจุดเข้าที่แม่นยำจากโค้ชแพมโค้ชฐนโรจน์ค่ะไปทำเงินได้อย่างต่อเนื่องได้เลยสำหรับลูกศิษย์นะที่แบบว่าเรียนคอร์สอื่นๆแล้วแล้วต้องการนะคะมาอัปเดตเดทในทองห้านาทีเวอร์ชันปัจจุบันนะต้องบอกว่าเป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดซึ่งจะแตกต่างจากเวอร์ชันก่อนหน้านี้นะจะมีการปรับเทคนิคในปี สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด นะใครที่เรียนกับโค้ชแล้วนะทำกำไรได้ดีอยู่แล้ว หรือว่าเอ๊ยยังไม่มั่นใจก็สามารถมานั่งเรียนแบบเจอตัว สอง วันได้ในในแบบราคาพิเศษมาก หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะสำหรับนั่งเรียนเจอตัว สอง วัน ก็คือที่ สิบเอ็ด และ สิบสอง เราเทรดด้วยกันนะคะแล้วก็มีโอกาสมาพูดคุยหรือว่านะคะได้มาปรับจูนพลังเพื่อให้ตัวเองสำเร็จยิ่งใหญ่หรือสูงกว่าเดิมนั่นเองนะคะสำหรับใครสนใจก็สามารถมาเรียนได้ ส่วนในส่วนของนะ pattern หรือรูปแบบกราฟทองในวันนี้นะคะโค้ชแพมมองว่ากราฟเนี่ยค่ะมีเอ่อมีการดันราคาขึ้นมาอาจจะมีการนะคะ sideway หรือสลับนะอาจจะมีรูปแบบของกราฟนะคะที่เป็นแบบนี้แล้วก็สุดท้ายดันราคาขึ้น นี่คือ pattern ของการขึ้นค่ะ ในหนังสือเล่มสีม่วงนะคะที่เป็นคัมภีร์รูปแบบแท่งเทียนเงินล้าน กับคัมภีร์เทรดเดอร์เงินล้านก็จะมี pattern เหล่านี้นะซึ่งนะคะจะเกิดขึ้นในรูปแบบของ pattern นะคะกราฟที่เป็นนะคะการขึ้นนั่นเอง นี่คือรูปแบบของกราฟที่จะขึ้นค่ะ ดังนั้นเทรดเดอร์ต้องนะคะคิดและก็วางแผนดีๆ รวมทั้งมีการบริหารทุนดีๆนะคะในเรื่องของกราฟ เพราะบางทีคือกราฟจะขึ้นแหละ แต่เขาจะย่อประมาณไหนยังไงนะคะ ซึ่งตรงนี้เราจะต้องบริหารทุน เพราะว่าถ้าใครบริหารทุนได้คือยังไงคือกราฟก็กลับขึ้นมาขึ้นเขียวแต่ประเด็นอะ เรามีออเดอร์เราเผื่อเราบริหารทุนอยู่ไหม เพราะบางคนก็คือกลัว cut loss สองนะคะ บางคนก็คือนะคะมีแต่ออเดอร์บนๆไม่มีไม้ล่าง ซึ่งตรงนี้จะทำให้เทรดเดอร์นะคะประสบปัญหาในเรื่องของการบริหารทุน ดังนั้นนะคะหนังสืออีกเล่มหนึ่งที่โค้ชแพมแนะนำก็คือหนังสือบริหารทุนให้เป็นเศรษฐี ซึ่งนะคะสำหรับลูกศิษย์โค้ชแพมหรือคนที่เรียนเทคนิคกับโค้ชแพมและโค้ชฐนโรจน์นะคะคุณจำเป็นต้องมีหนังสือเล่มนี้ เพราะว่ากรณีที่กราฟถูกต้องตรงตามเทคนิคคุณจะได้เอาหนังสือเล่มนี้ หรือหลักการออกหลอดตรงนี้ค่ะทำให้ท่านสามารถมีกำไรมากหรือว่าทำเงินได้มากนั่นเอง ซึ่งต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ว้าวมาก ทั้งหมดหนังสือนะคะสำหรับนะที่จะเรียนเทรดนะที่เพจแม่บ้านเทรด Forex นะโดยจัดทำโดยทีมงานแม่บ้านเทรด Forex นะคะนำโดยน้องเนทค่ะ ซึ่งน้องเนทค่ะก็จะรวบรวมนะคะในสิ่งที่โค้ชแพมทำทั้งหมด และเป็นนะรูปเล่มออกมา และในหนังสือนั้นจะเป็นวิธีการของโค้ชแพมและโค้ชฐนโรจน์ทั้งหมดค่ะนะคะดังนั้นสำหรับใครที่เรียนกับโค้ชหรือว่าสนใจ บางท่านบอกว่าโค้ชหนูซื้อหนังสือมาอ่านคือหนูทำกำไรได้ดีมากขอบคุณมากเลยที่ทำหนังสือ ก็ขอบคุณมากที่ request มาหรือว่านะมาบอกเล่าว่าหนังสือนั้นมีประโยชน์กับทุกท่านทำให้ทีมงานแล้วก็โค้ชแพมมีความสุขมากๆที่จะที่ทำให้หนังสือนั้นได้แบ่งปัน นะคะเขาได้ทำหน้าที่ของเขาอย่างดีก็คือแบ่งปันวิธีการที่จะทำให้เทรดเดอร์สามารถทำเงินในตลาดนี้ได้ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้วก็สำหรับท่านไหนที่ได้หนังสือเล่มอื่นๆแล้วแนะนำว่าอยากให้มีทุกเล่มเพราะทุกเล่มคือนะคะความมั่งคั่งร่ำรวยที่จะมอบให้กับทุกท่านสำหรับใครที่อ่านหนังสือก็คือต้องอ่านหนังสือแล้วก็ทำความเข้าใจเองนะ หรืออาจจะมาดูไลฟ์สดของโค้ชแพมช่วยได้ สอง ส่วนใครที่เรียนคลาสเรียนมีทั้งหนังสือมีทั้งซูมนะคะในการอัปเดตเทคนิคซึ่งบอกว่าวันนี้มีซูมนะวันที่ สิบสาม มีนา มีซูมค่ะเรียนอัปเดตเทคนิคก็สามารถเข้าได้เหมาะสำหรับลูกศิษย์ใหม่ลูกศิษย์เก่าลูกศิษย์ปัจจุบันลูกศิษย์อดีตแล้วก็ลูกศิษย์ที่ต้องการมาอัพเทคนิคแล้วก็มาเติมพลังในคลาสซูมมากกว่าเทคนิคคือการเติมพลังนะโค้ชแพมกล้าพูดได้เลยว่ามนุษย์คือพลังชีวิต ถ้ามนุษย์คนไหนขาดพลังชีวิตขาดเงิน ดังนั้นจำเป็นมนุษย์ทุกคนนะคะจะต้องมีพลังชีวิตพลังพลังความคิดตรงนี้แหละค่ะ จะทำให้เราสามารถนะสำเร็จยิ่งใหญ่หรือว่าครอบครองเงิน ครอบครองความสุข ครอบครองความมั่งคั่งร่ำรวยในโลกใบนี้ได้มาก ตรงนี้โค้ชแพมรู้และรู้ว่าใช่ล้านเปอร์เซ็นต์เมื่อเรามีพลังงานที่ดีพลังงานที่มีความสุข energy สูงเราจะสามารถครอบครองเงินได้เยอะ แล้วก็แพมกล้าพูดเลยว่าใครพลังงานตกจำเป็นต้องมีการจำพลังงาน แล้วก็แพมรู้ว่าลูกศิษย์ที่เข้าคลาสซูมทุกวัน พวกเขาจะมีพลังงานและก็พลังใจที่สูงมาก รวมทั้งมีเทคนิคที่ดีอยู่ในมือและกล้าตัดสินใจ ซึ่งตรงนี้แหละ ใครที่เพิ่งเริ่มโค้ชแพมแนะนำว่าคุณจำเป็นต้องมีครูมีโค้ชที่คอยนำทางคุณและเป็นแสงสว่างให้คุณส่องไฟให้คุณและคุณเดินไปที่ความมั่งคั่งร่ำรวยจำตรงนี้จำเป็นมากเลยนะคะ ในการที่จะมีครูมีโค้ชในการ train เพราะบางคนเนี่ยแบบว่าเราอยู่กับตัวเองแล้วก็เราไม่มีใครดึงเราฉุดเราขึ้นมาเลย ต้องบอกว่ามันไม่ได้นะคะ ถามว่าโค้ชแพมแม่บ้านเทรด Forex เนี่ยโค้ชแพมแม่บ้านเทรด Forex จะเป็นคนที่มีวิธีการจูน วิธีการที่จะทำให้ตัวเองนะดึง power ดึงศักยภาพออกมา และโค้ชแพมนะคะได้ถ่ายทอดนะคะไว้ในคลาสซูมในบางครั้งก็จะมีวิดีโอนะที่คุณสามารถเรียนซ้ำได้นะคะ แล้วก็อย่างในคลาสซูมเนี่ยแน่นอนโค้ชแพมให้มากกว่าการเทรดแน่นอน สำหรับใครที่สนใจเรียนวันนี้มีซูมนะ ในราคาเริ่มต้น สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อวัน ซื้อบัตรได้ที่กับโค้ชโรและทีมงานแม่บ้านเทรด Forex ซื้อ สิบ วัน เดือนมีนาแถม สาม วันนะ คุณอย่าลืมนะ เดือนมีนาซื้อซูม สิบ วันแถม สาม วันในเดือนมีนาเท่านั้น หลังจากนั้นก็จะกลับมาเหลือแถม สอง วันเป็นปกติ ใครมีซูมแล้วตุนซูมไม่ได้ ใครอยากซื้อซูมเพิ่มตุนซูมไว้ได้นะคะก็แพมเชื่อว่าถ้าสิ่งนี้มาทำให้ลูกศิษย์โค้ชแพมประสบความสำเร็จ และมั่งคั่งร่ำรวยได้มากโค้ชแพมก็โค้ชทาโร่ก็ยังนะคะให้ความรู้แล้วก็มอบความรู้มอบวิชารวมทั้งปล่อย trick ดีๆ วิชาดีๆให้กับคุณแน่นอน แต่คุณต้องขยันเรียนรู้นะ คุณโค้ชก้าวคุณก็ต้องก้าวไม่ใช่โค้ชก้าวคุณอยู่ที่เดิม คุณไม่ทันโค้ชนะโค้ชบอกไว้ก่อนนะคะดังนั้น ในส่วนของความรู้สามารถนะคะอัพความรู้ได้แล้วก็มีทั้งคอร์สเรียน มีทั้งเรียนออนไลน์ มีทั้งเรียนเจอตัว และมีคลาสซูมรายวัน เมื่อวานไม่มีคลาสซูมเพราะว่าเป็นวันเกิดโค้ชแพมนะโค้ชแพมขออนุญาตอยู่กับครอบครัวและทีมงานนะก็เอาภาพบรรยากาศและคลิปวิดีโอส่งไปยังทุกท่านก็มอบความสุขให้กับทุกท่านเช่นกัน และขอบคุณสำหรับทุกๆคำอวยพรนะทุกความปรารถนาดีที่ส่งมาให้โค้ชแพมโค้ชโรจน์รวมทั้งทีมงานแม่บ้านเทรด Forex ขอน้อมรับด้วยใจและก็ขอบคุณนะคะรู้สึกขอบคุณและก็ขอบคุณและก็ขอบคุณทุกๆคำอวยพรที่ท่านมอบให้ขอบคุณด้วยหัวใจ และก็ขอรับไว้ด้วยหัวใจที่มีแต่ความรักและความปรารถนาดีเช่นกันค่ะสำหรับ pattern ในการทองวันนี้นะจะให้ดูนะให้ดูรูปแบบตรงนี้ใน เอ็ม ห้า และ เอ็ม สิบห้า นะเออลืมเฉลยไปเนี่ยมันจะเกิดประมาณนี้นะคะใน pattern ของ day วันนี้ ซึ่งเราอาจจะต้องดูแท่งเทียนดูรูปแบบเทคนิคเข้ามา ให้มันตรงวิธีการเข้าเทรดไม่ตรงจะเทรดนะ วันนี้มีโอกาสที่จะ day จบเขียวนะคะ โอเคนะคะ อ่านี่คือแผนของการเทรดวันนี้เนาะก็นะคะสำหรับวันนี้แผนการเทรดของเราก็คือเทรดหน้า buy เน้นเทรดหน้า buy นะไม่ตรงไม่เทรดไม่ชัวร์ไม่ชัดไม่เอา วี ไอ พี นะคะก็เดี๋ยวโค้ชแพมจะนะช่วยให้คุณนะคะรู้ทิศทางของกราฟแล้วก็นะคะทิศทางหรือว่าจุดเข้าในการเทรด วันนี้มีโอกาสที่กราฟจะขึ้นไปด้านบนนะคะแต่ดูเหมือนว่าแรงเข้ามาเลยเนาะอ้าว H แท่งนี้เป็น พี เอ buy นะไม่แน่ใจว่าจะดันราคาขึ้นไปแต่เช้าหรือเปล่าคลิปนี้เดี๋ยวส่งเข้าไปค่ะสวัสดีค่ะ